อดีตนักร้องค่ายใหญ่ยุค 90 งานเข้าถูกโยงเครือข่ายยาเสพติด เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2568 สำนักงานปปส.ขยายผลเครือข่ายค้ายาเสพติด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนพบว่ามีอดีตนักร้องดังยุค 90 เป็นหนึ่งในกลุ่มลูกค้า โดยของกลางที่ตรวจยึดได้มีทั้งยาบ้า ไอซ์ เอ็กตาซี เคตามีน และ MDMA พร้อมอุปกรณ์บรรจุเครื่องชั่ง สำหรับความคืบหน้า พลตำรวจโทภานุรัตน์ หลักบุญ เลขาธิการปปส.และนายประพล เมฆานันท์ ผอ.สำนักปราบปรามยาเสพติด จะแถลงข่าวการจับกุมในวันที่ 18 มีนาคม เวลา 14 นาฬิกา ณ ศูนย์ปฏิบัติการปปส.ดินแดง มีรายงานเพิ่มเติมว่าอดีตนักร้องรายนี้เคยเป็นสมาชิกวงดังอักษรย่อ ออ่าง ออ่าง ซอโซ่ จากค่ายใหญ่ ปัจจุบันห่างหายจากวงการไปนานแล้ว ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ